ปกตินะคะ เราเนี่ยคนเราเนี่ยถ้ายิ่งมนุษย์เราเนี่ยยิ่งอายุมากนะคะ จำนวนไมโตคอนเดรียมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ก็ ไมโตคอนเดรียเสื่อมโทรมแล้วมันก็ตายไปนะคะ ไอ้ที่อยู่ก็มีจำนวนน้อยนะคะ แถมทำงานสะเงาะสะแงะทำงานทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ก็ เหมือนกับละเหี่ยใจไม่อยากทำงานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยมันก็เลย จะสังเกตได้ว่าพอเราอายุมากนะคะพลังงานเราจะลดน้อยลง เราไม่สามารถมีกิจกรรมหรือไม่มี activity ทำงาน ที่ใช้แรงได้มากเหมือนเดิมนะคะ การการรับประทานโพแทนดิมนะคะก็จะทำให้ ร่างกายของเรานะคะ มีการสร้างไมโตคอนเดรียขึ้นมาใหม่ค่ะ นอกจากขึ้นมาใหม่แล้วนะคะเพื่อเพื่อทดแทนไมโตคอนเดรียที่เสียไปนะคะ ก็ยังมีการสร้างสร้างไมโตคอนเดรีย ที่ active ที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่เป็นจำนวนมากนะคะ เหมือนกับเสมือนกับว่า เครื่องยนต์ของเราได้รับการเพิ่มแรงม้านะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อร่างกายมีเพิ่มพลังนะคะหรือเพิ่มแรงม้าเพราะฉะนั้นเครื่องจักรมันก็ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ไมโตคอนเดรียก็จำนวนมากอีกและยังเป็นไมโตคอนเดรียที่ที่ใหม่แล้วก็แข็งแรงนะคะก็ทำให้เกิดการสร้าง พลังงานเพิ่มขึ้น ร่างกายเราก็จะมีพลังงานนะคะ แต่ส่วนของบริษัทอื่นเนี่ย เขาก็คุยว่าของเขาเนี่ยสามารถ เพิ่มสร้างสร้างทำให้ไมโตคอนเดรียแข็งแรงนะคะแต่แต่ไม่มีบริษัทไหน กล้ารับผิดกล้าพูดว่า มีการ สร้างไมโตคอนเดรียขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็เพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียค่ะ